แครอทโตแล้ว เย้ อีเก็บ พอเก็บแล้วแปลงก็หายไปเลย แล้วทำไมอันนี้มันยังไม่โตอ่ะ หรือมันจมดิน แต่มา E ได้ E ได้ก็ E เลย แต่อันนี้ยัง อ้าว แครอทมันโต เร็วกว่าเหรอเนี่ย เราก็กินแครอทได้ แครอทต้มไม่ได้ ไหนขออุปกรณ์หน่อยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ปลูกเมล็ดสุ่มกันแล้วกันนะ ซึ่งเมล็ดสุ่มเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นเม็ดอะไร บางอันก็ปลูกโตเร็ว บางอันก็ปลูกโตช้า ฉันอยากทำรั้วบ้านจังเลยอะ ต้องนั่งยองๆไหม เออ กว่าจะโดน แล้วตรงนี้มันรกไปไหนนะ ตอนฉันวิ่งกลับมาฉันวิ่งเลยบ้านอะ แล้วก็ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย move ออกมา เก็บดอกไม้สีแดง ตอนนี้พลังงานฉันมันจะหมดแล้วอะ เฮ้ย แถวนี้ดอกไม้สีแดงไม่มีแล้วอะ ส่วนใหญ่เกมนี้ไม่ค่อยออกไปไหนนะ เราจะแบบอยู่สร้างบ้านเรา นอกจากบางคนเล่นเป็นแนวแบบนักผจญภัยอะ บ้านช่องไม่อยู่นะ แบบหาตะลอนตะลอนเป็นโจร บุกแคมป์ คนป่าไปเรื่อย แล้วก็นอนตามโรงแรมในเมือง ฉันจำได้ในเมืองมีโรงแรมให้นอนมั้ง มั้งนะคิดว่า ฉันก็อยากจะไปโรงแรมนี่ เอ้ย ไปในเมืองอยู่นะ ในเมืองมันมีร้านขายของ ร้านขายเสื้อผ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ฉันจำได้ว่าฉันเคยไปซื้อเสื้อผ้าซื้อของใช้ในเมืองแต่แพงแพง ซื้อไก่ไหม เราจะได้ไข่นะ <laughs> แต่เรามีเงิน14เหรียญนะ ใช่ติดตัวเพราะว่าฉันเพิ่งแลกออกมาแล้วไง แปดไอ้60กว่าเหรียญอะ อันนี้หมู90เนี่ย มันไม่มีคอตตอนขายไงประเด็นน่ะ ที่เป็นดอกอะ แต่มันมีเมล็ดขาย เดี๋ยวนะ แล้วถังยาล่ะ เฮ้ย เรายังไม่มีถังใส่ยานะเนี่ย อ้าว ธนู เอาไว้นี่ก่อน เราจะไปบุกรังโจรกัน ไปเดี๋ยวเราจะไปโจรกลุ่มเดิม เพราะกลุ่มนั้นใหญ่เกินไปจะไปสู้ไม่ไหว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โบ้เข้าหัวไปดิ โอ้ไม่โดนมันวิ่งแล้วรอบนี้มันวิ่ง โอ้โห นี่ฉันปักเข้าหัวมันนะเนี่ย ทำไมเองไม่ตายอ่ะอ๋อมันตายมันรีเลย์ มันตายแบบรีเลย์ เฮ้ยแล้วธนูฉันเหลือกี่ โอ้ตายแล้วธนูเหลือ11ดอกอะ คราฟทันไหมเนี่ย หิน ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ฉันมีอยู่หิน stick stick ต้นนี้แหละวะ อีตอนฉันต้องการ stick เยอะๆมันไม่ให้ ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ เป็นการต่อสู้ที่ ระทึกมาก เพราะฉันต้องหาวัสดุไปในขณะที่ ฉันก็ต้องสู้ไปด้วย มันระทึกจริงๆ โอ้ยกระบองเพชรนี่ มา โอ้ยไหล ฉันพร้อมแล้ว มาสู้กันอีกรอบเซ่ ใครเป็นโจรกันแน่ฮะ มันกระดึบหนี โอ้ยเดี๋ยวงงละ มันเหมือนมันเดินลาดตระเวนนี่น่ะ และฉันว่ามันมี3ไม่ใช่เหรอ นิ้วเท้าไปเลยค่ะ อุ้ย ยิงดินไปดิ อู้ เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม เดี๋ยวดิ เบอร์ธนูอยู่ไหน นั่นมันเห็นเราแล้ว โอ้ โหน่าจริงอย่าหลบแซ่ ยิงขาก็ได้เนี่ยยิง มันจะตายแล้วเออ ฉันจะใกล้ตายแล้วหรือเปล่านะท้องฟ้ามันแดงๆ โอ้ย เกือบเฮ้ยมีอีกเยอะจังวะ เยอะจังเยอะจัง เยอะไป เดี๋ยวไปขึ้นหลังคาไปแล้วกัน เฮ้ยหลายตัว เฮียจอด ไหนมันต้องออทางไหนวะโอ้ยออผิดทาง เฮ้ยยิงมาจากตรงไหนอีกเนี่ย มา ธนูที่เหลือ10 ดอกมา ไม่พอก็ปืนสั้นต่อเลยละวะ โอ้ยติดต้นไม้ เอ๊ะอีนี่นี่ แขวนพระอะไรนี่ ปืนยาวด้วย ปืนยาวด้วย เอาแล้วมันขึ้นเต็นท์อีกแล้วมันขึ้นเต็นท์ ทำไมมันแต่งตัวดีจัง เฮ้ยฉันว่ากระสุนหมด ดิ มาดิ เออ เอาดิอินเดียแดงใช้ปืนอ่ะเป็นไงเล่า ยี่ ว่าแต่ว่า ฉันจะจัดการในพวกนี้ยังไง เราสามารถทำลายมันได้ไหม หรือทำลายไม่ได้ ทำลายไม่ได้หรอ อันนี้คือไว้อะไร ผู้ที่ลาลับโลกนี้ไป โหเป็นการต่อสู้ที่มันมากค่ะมันมากและฉันจะไม่พลาดท่าโดนลาฆ่าอีกแน่นอน ไปละรีบกลับบ้าน เหมือนคนมันเยอะขึ้นนะ <laughs> หลังจากที่ฉันไปบุกมาล่าสุด มันมีพัฒนาการ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยแผนที่ล่าขุมทรัพย์ เดี๋ยวนะกางเกงในฉันพังแล้วฉันใส่อะไรอยู่อ่ะ โอ้ ไม่นะ ฉันกลับไปใส่ผ้าผืนเดียวอีกแล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ คอนเบอรี่ อ่ะ เก็บอาวุธก่อน โอ้ย เก็บไว้อันนี้ใกล้พังแล้วมาใช้ก่อน เอ๊ะหรือเราสามารถซ่อมได้ ดูซิว่ามันซ่อมได้ไหม แล้วก็ มีไม้ทุบด้วย อันนี้สตรอเบอรี่ เดี๋ยวนะ potato ฉันได้ potato มาอีกแล้วอ่ะ แต่ที่ฉันย่างเอาไว้ยังเหลือเยอะเลย เดี๋ยวค่อยย่างก็แล้วกัน ว่าแต่ว่า คิดว่าแสงไฟอะไร ไอ้เจ้าเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยฮะ หรือเราต้องกดใช้เหรอ E Q โชว์ในแมป เฮ้ย เฮ้ย ลากขุมทรัพย์อะ เอาเลยอะ EP หน้า EP หน้า เยี่ยม แล้วเราต้องเก็บ ไว้ไหม E อันเนี้ย เฮ้ยแต่เนี่ยมันก็ใช้ได้นะเนี่ย ผ้าพันแผลเราเนี่ย ถือว่าช่วยชีวิตฉันได้เยอะเลยอะ ขนาดแค่2ผืนนะ โอเคอยู่ ฉันว่าฉันต้องทำไร่คัตตอนเยอะๆแล้วแหละ แต่อันนี้นี่เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ มันเหมือนกับว่าเนี่ยมันเป็น <laughs> ไม่เหมือนสตาร์ดิวอะมันต้องให้ช่างเหล็กตีไหม มัน <laughs> ถึงจะเปิดได้อะ ฮ่า ไปเดี๋ยวเราลอง ไปซ่อมสิ เราซ่อมปืนได้ไหม ซ่อมได้ อ้าว ก็ซ่อมไปสิ ขอแร่ด้วยค่ะ ฉันจะซ่อมปืน รีแพร์ มีโอกาสเสียไหมเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่อัปเกรดได้ อ่ะ ไว้ค่อยอัปเกรด อ่ะ ปล่อยให้มันซ่อมไประหว่างนี้เราก็รอ งั้นเดี๋ยวเราเอาของมาซ่อมให้หมดเลยดีกว่า อาวุธ อาวุธ อาวุธที่เราได้มาเดี๋ยวเราเอามาซ่อม กระสุน ปืนสั้นนี่เอง โอเค มันน่าจะคราฟกระสุนได้แหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคราฟยังไง อันนี้ก็รอคราฟไป เดี๋ยวเอาหินมา คราฟลูกธนูเพิ่มก่อน ได้สุดแค่8ลูก 8ชุด เอา6ก่อน โอเค 60 นัดที่เป็นของที่ขโมยมาทั้งสิ้น แล้วธนูเราไม่พังด้วยเฮ้ย ดีจริงๆ มี130ละ ตอนนี้คือที่เก็บสติ๊กของเราคือแคมป์ไฟ แล้วก็ โอ้ยง่วงง่วงง่วงดาวขึ้นแล้ว ไม่ นอนทันปะวะ ฉันนอนทัน ไม่ทันตาย โอ้ยฉันเกือบตาย อ้าว หายหมด ฉันตายเหมือนเดิม อะไรเนี่ย แล้วปืนฉันทุกกระบอกเลยค่ะ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ดีนะเหลืออันที่ซ่อมแล้วหนึ่งกระบอก โอ้ชีวิต แล้วฉันจะคราฟธนูตั้งเยอะ อะไรเนี่ย ฉันเกลียดกันตายเกมนี้